สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ในช่องของ บ้านสวนสองเรานะครับ วันนี้เป็นเป็นทริปพิเศษนะ พอดีในช่วงนี้มันอากาศมันเปลี่ยนนะครับมี ความ ชื้นต่ำอากาศ แห้งนะครับ ช่วงนี้จะมีเป็นช่วงของโรคระบาดโรคพืชระบาดนะฮะในในพืชเกือบทุกชนิดโดยเฉพาะภาคตะวันออกตัวนี้ทุเรียนเริ่มออกดอกดอกแล้ว ก็จะต้องมีการฉีดพ่นสารกำจัดแมลง ฆ่าเชื้อเชื้อราเชื้อโรคต่างๆที่มันอยู่ในพืชนะครับแต่เนื่องจากว่าส่วนของเราเนี่ยเราเรา เน้นเรื่องของเกษตรอินทรีย์นะครับแล้วก็สารที่ใช้เนี่ยเอาไปฉีดพ่นเนี่ยเราไม่ใช้ยายาฆ่าแมลงหรือยา เป็นเคมีนะเราจะใช้สารชีวภาพชีวพันธุ์ซึ่งหลักๆแล้วจะทำเองนะครับบางส่วนก็ได้รับการสนับสนุนจากทางสำนักงานของเกษตรมานะครับ มาดูก่อนนะครับว่า อันแรกๆเลยที่เราใช้เนี่ยมันประกอบด้วยอะไรบ้างนะครับ ถังใหญ่อันนี้เป็นถังหนึ่งร้อยลิตรที่ผม เอ่อก็เรียกหมัก นะฮะหมักในส่วนของขี้เถ้านะฮะ น้ำขี้เถ้านะครับน้ำขี้เถ้า อันนี้หมักไว้ตั้งแต่เมื่อเมื่อวานนะครับ เอาขี้เถ้าจากการเผาถ่านเผาอะไรเรียกไม้อะไรก็ได้ครับหลังจากนั้นก็เอามาผสมกับน้ำนะครับ ขี้เถ้าประมาณสักสามโลสี่โลก็แล้วแต่สะดวกนะฮะเพราะว่าหลักๆแล้วเนี่ยไอตัว น้ำจากขี้เถ้าเนี่ยก็จะช่วยเรื่องเกี่ยวกับการไล่แมลง หนอนเพลี้ยอะไรศัตรูพืชต่างๆนะครับและส่วนตัวขี้เถ้าผงขี้เถ้าเองนั้นก็มีสารซิลิก้าที่จะช่วยในการ ยึดเกาะดินนะครับให้ดินมีความเจริญเติบโตแล้วมีมีความพรุนนะว่างั้นเถอะนะครับ เพราะว่า กำจัดเรื่องเกี่ยวกับการดินเหนียวอะไรต่างๆนะครับ ก็ช่วยให้รากเจริญเติบโตได้ดีนะครับ ไอ้ที่ดำๆเนี่ยเห็นเห็นเนี่ยมันไม่ใช่ดำนะครับเพราะว่า ไอ้ส่วนของ ผงถ่านอยู่บนก้นนะครับ จริงๆแล้วข้างบนเนี่ยจะเริ่มน้ำมันใสเห็นไหมฮะอันนี้น้ำใสแล้วนะ อันนี้คือเรื่องของ อันดับแรกเลยก็คือ น้ำขี้เถ้า ทำง่ายฮะสารพัดประโยชน์เลยแล้วก็ใกล้ตัวด้วยเราได้ขี้เถ้ามาจาก กอง เผาเศษวัชพืช กิ่งไม้เลยใบไม้เสร็จเนี่ยก็เอามาใช้ประโยชน์ได้ไม่ต้องทิ้งนะครับ ตัวที่สองที่จะใช้ร่วมกันนะครับ หรือจะใช้แยกกันก็แล้วแต่ก็คือน้ำส้มควันไม้ นี่สำเร็จรูปแล้วจากการ เผาถ่านเนี่ยในระบบนะครับแล้วก็มีน้ำส้มควันไม้นะอันนี้ได้รับอุปถัมภ์มาจากที่ คุ้งกระเบนนะ ศูนย์เรียนรู้ที่คุ้งกระเบนจันทบุรีนะครับ ก็คุณสมบัติเขาเหมือนกันนะก็คือใช้ในการกำจัดแมลง ศัตรูพืชเพลี้ยนะฮะหนอนบุ้งอะไรต่างๆที่กัดกินใบต่างๆนะครับแต่ว่าคุณสมบัติของเขาเนี่ย จะไม่เด่นแล้วก็ไม่ไม่ไม่มากเท่ากับตัวนี้ ตัวผงถ่านเนี่ยเกี่ยวกับขี้เถ้าเนี่ยมันจะมีคุณสมบัติในการคุมแมลงได้ดีกว่าแต่แต่ใช้ร่วมกันก็ได้นะหรือจะแยกกันก็ได้แต่ผม ฉีดแล้วทีเดียวก็ใช้ร่วมกันเลยเพราะว่ามันเป็นชีวภาพชีวพันธุ์นะฮะมันเป็นอินทรีย์ก็ไม่มีผลต่อกันนะครับมาต่อมาเนี่ย <coughs> ตัวนี้คือ อ่าต้องเป็นตัวที่ใช้ในการฉีดเร่งดอกเร่งใบ เร่งรากนะครับพอดีมันเป็นอินทรีย์เหมือนกันนะไม่อยากให้เห็นยี่ห้อนะ อืมอันนี้ซื้อนะอันนี้ซื้อแล้วก็ผมก็เอามาฉีดพร้อมๆกันไปเลยเพราะว่าฉีดทั้งทีเนี่ยนั่นก็จะได้ประโยชน์แล้วก็ไออันนี้ไปเป็นเป็นอินทรีย์เหมือนกันพอเข้าด้วยกันได้ไม่มีปัญหานะครับ ส่วนนี้ตัวนี้ไอ้ขวดนี้นะคือเป็น สารเร่งซูเปอร์พอดอเจ็ดนะฮะใช้ควบคุมแมลงนะครับใช้ควบคุมแมลงแล้วก็ศัตรูพืชทั่วไปนะครับใช้ควบคู่กันได้ทั้งหมดเลย ส่วนพระเอกของงานที่วันนี้เราจะนำเสนออีกอันหนึ่งก็คือ อันนี้คือ สารไตรโคเดอร์มาหรือพอดอสิบสี่นะครับอันนี้คือสิ่งที่เกษตรกรนะฮะเขาต้องการได้มากเลยอันนี้เป็นเชื้อแห้งที่พัฒนาวิจัยโดยกรมส่งเสริม นะฮะของเอ้ยกรมพัฒนาที่ดินนะฮะของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับอันนี้ได้รับการอุปถัมภ์แจกฟรีมาครับ ซองหนึ่งเนี่ยใช้ห้าใช้กับน้ำห้าสิบลิตรนะถังที่เราผมเตรียมไว้เนี่ยมันมันหนึ่งร้อยลิตรก็แปลว่าเดี๋ยววันนี้ผมต้องใช้ใช้สองซองนะครับสองซองในการดำเนิน การผสมไป แล้วน้ำห้าสิบลิตรถังเนี่ย นะเมื่อเราใส่น้ำเนี่ยแต่คงไม่ใส่เต็มนะใส่ประมาณสักเจ็ดสิบห้าแปดสิบลิตรพอนะ ก็จะสามารถฉีดพ่นได้ประมาณสักห้าสิบไร่นะครับ โอเคนะครับอันนี้โดยภาพรวมนะคุยนิดนึงไตรโคเดอร์มาเนี่ย นะคนคนอยากได้มากเลยนะฮะเพราะตอนนี้ เขา ใช้ตัวนี้เขาใช้ควบคุมเกี่ยวกับพวก พวก เกี่ยวกับเชื้อรานะเชื้อราในดินต่างๆก็เป็นเชื้อราชนิดดีนะครับที่ถูกพัฒนามาแล้วก็เอาไปกำจัดเชื้อราตัวไม่ดีครับ นะหรือพวกแอนแทรคโนสแรงต่างๆเนี่ยเขาก็สามารถที่จะ ควบคุมพวกนี้เชื้อราการเน่าคอดินแรงต่างๆรากเน่าโคนเน่าต่างๆเนี่ยใช้ไตรโคเดอร์มาตัวนี้ช่วยกำจัดนะครับโอเคนะเดี๋ยวเรามามาดูวิธีการผสมครับ อันดับแรกนะเราจะผสม พวก ของทั้งหมดเนี่ยเข้าด้วยกันนะเราก็เอาน้ำขี้เถ้าก่อนนะครับประมาณสักห้า ขันนะครับโดยการใส่ กระชอนกรองสักรอบนึงก่อนนะครับ กรองขี้ผงไป โอเค เสร็จแล้วเนี่ยประมาณตั้งห้าขันพอนะครับ ส่วนน้ำที่เหลือของของถังเนี่ย ใสๆเนี่ยฮะเราก็เอา ไปใส่ขวดนะฮะบรรจุเก็บไปใช้ต่อไปได้ ส่วนผงถ่านดำๆอยู่ด้านด้านใต้น้ำเนี่ยที่เป็นผงเนี่ยเราเอาไปใส่ตามโคนต้นไม้นะครับ ให้ดินร่วนซุยได้นะ ป้องกันการดินเหนียว รากจะได้เดินดี ตัวที่สองก็คือที่จะใช้ก็คือไอ้ไอ้น้ำส้มควันไม้นะ ประมาณเอาฮะ เพราะว่ามันไม่ร้ายแรงนะฮะ อืมประมาณเนี้ยครับ ไม่ต้องเยอะครับ นะครับ แล้วนี่คือสารเร่งรากเร่งเร่งเร่งรากเร่งใบนะให้ความเจริญเติบโตของรากในการเจริญหากินขวดนี้ประมาณหนึ่ง ห้าร้อยซีซีนะครับพอดีก็ให้ใส่กับน้ำ หนึ่งร้อยลิตรนะครับก็พอดีเต็มขวดนะฮะทั้งขวดเลยใส่ไป จบนะครับ ต่อมาเป็นตัวพอดอสิบสี่นะครับพอดอสิบสี่ เนี่ยควบคุมเชื้อรารากเน่าโคนเน่านะครับ ตัว ป้องกันการเกิดแอนแทรคโนสต่างๆนะครับก็ใส่ไปเป็นผงนะฮะเป็นผงนี่นะขาวๆเนี่ย เป็นผงเราใส่ไปสองซองฮะเพราะว่าน้ำหนึ่งร้อยลิตรต้องใช้สองซอง เนี่ยป้องกันไฟทอปเชื้อราได้นะครับเพราะว่ามันเป็นเขาเป็นราดีนะที่ที่เอาไปใช้ควบคุมราไม่ดีในดินนะครับป้องกันการเกิดไฟท็อปได้ นะเราเราก็ใช้ตัวพอดอ ซุปเปอร์พอดอเจ็ดอีกตัวหนึ่งนะเนี่ยผสมร่วมกันหมดเลยได้หมดอ่ะอันนี้แค่ครึ่งขวดพอ นะหลังจากนั้นปั๊บเดี๋ยวเราก็เอา ไม้มาคนนะครับเป็นท่อ พี วี ซี ก็ได้คนให้เข้ากันนะ คนให้เข้ากัน ให้ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากัน ความจริงหลังจากนั้นก็จะใส่เนี่ยน้ำลงไปนะนะตามลงไป ประมาณ เกือบเต็มถังนะไม่ต้องเต็มถังไม่ดีเท่าไหร่ นะครับหรือจะใส่น้ำก่อนก็ได้นะครับแล้วก็เอาเอาส่วนผสมต่างๆเนี่ย ค่อยใส่ตามแล้วให้คนทีเดียวแต่เนื่องจากว่าผมยกไม่ไหวมันหนักนะ ก็ขอ ผสม ไอ้ไอ้พวกสารชีวภาพชีวพันธุ์พวกนี้ลงก่อนฮะแล้วเดี๋ยวค่อย เอาไปที่ลงสวนแล้วค่อยเติมน้ำลงไปแล้วค่อยค่อยพ่นใส่ต้นไม้นะ โอเคฮะกระบวนการในการนำสารต่างๆนี่เป็นชีวภาพชีวพันธุ์ในการกำจัดแมลงนะครับ ในการควบคุมศัตรูพืชในการปรับปรุงบำรุงดินดูแลรากไม้โคนไม้ต่างๆให้มัน งามเนี่ยโดยที่เราไม่พึ่งสารเคมีเลยนะครับ เราก็ มีวิธีการง่ายๆอย่างนี้นะฮะก็ขอแนะนำเพื่อนๆได้ใช้กันนะ โอเคงั้นเดี๋ยวถ้ามันเข้ากันดีแล้วเดี๋ยวเราจะเติมน้ำให้นะเกือบเต็มนะหลังจากนั้นก็ค่อยไปไปพ่นกันโอเคครับ ที่ที่เห็นอยู่เนี่ยคือน้ำของพวก สารชีวภาพนะใช้ในการกำจัดแมลงนะครับแล้วก็เป็นฮอร์โมนในตัวด้วยนะครับ แล้วก็ป้องกันการเชื้อราต่างๆเจตนาก็คือเนี่ยผสมเสร็จแล้วก็เป็นอย่างเงี้ยก็เต็มเต็มถังนี่นะครับ แล้วก็มีมีเคล็ดลับในการในการ ในการพ่นนะฮะฉีดพ่นก็ต้องขอให้เป็นช่วงเช้านะครับ ไม่มีแดดนะฮะ ตั้งแต่หัวค่ำเอ้ยตั้งแต่เช้ามืดเลยนะฮะ แล้วก็หรือไม่ก็เป็นช่วงเย็น ผมผมเน้นช่วงเย็นเพราะว่า หนึ่ง อ่ามันเป็น ต่อจากเย็นเป็นกลางคืนนะฮะเชื้อราได้ทำงานเต็มที่เต็มประสิทธิภาพด้วยกันนะฮะ แล้วก็เวลาฉีดเราก็ฉีดให้มันทั่วทั่วต้นเดี๋ยวไปดูวิธีการฉีดกันครับ ก็ต้องฉีดให้ทั่วๆต้นนะแล้วเข้าไปข้างในตรงพุ่มด้วย รวมถึงต้องฉีดเข้าถึงโคนๆเนี่ยครับเข้าไปในโคนดิน ให้เชื้อราเข้าลงไปในดินนะฮะ ไม่รู้ได้ยินหรือเปล่านะ เนี่ยเวลาฉีดก็ฉีดเข้าไปรอบๆต้น รอบๆต้นให้ทั่วให้ทั่วๆเลย แล้วฉีดเข้าไปในตรงพุ่มนะให้ให้ รอบต้นเลยแล้วไป ทั่วทั่วต้นเลยฮะ แล้วก็ฉีดลงดินไป ให้เชื้อราเขาไม่ได้ทำงาน พวกไตรโคเดอร์มานะฮะเขาเป็นเชื้อรา พวกสารสกัดเนี่ยเขาเป็นเชื้อราดีช่วยให้ ดินมีความสมบูรณ์นะ ฉีดรากก็ด้วยโอเคนี่เป็นกระบวนการนะเคล็ดลับนะครับไปฉีดเวลาเย็นเย็นๆ ครับวันนี้คนลมค่อนข้างแรงแรงไปนิดนึงนะครับเนี่ยฉีดให้ทั่วทั่วต้น ฉีดได้ทุกประเภทนะฮะต้นไม้ไม่ว่าจะเป็นทุเรียนเงาะมังคุดลองกองผลไม้อื่นใช้ได้ทั้งหมด ใช้หลักการเดียวกันหมดนะครับ โอเคนะครับคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ดีแล้วก็ฝากเอาไว้ติดตามชมกันนะครับจากบ้านสวนของเราขอบคุณครับ